คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงตัวกระจกเลนส์กล้องของ iPhone 13 Pro Max นะครับ เพราะว่าในอาทิตย์นี้นะครับ ก็คือมีลูกค้าทำกระจกเลนส์กล้องของเดิมของ iPhone 13 Pro Max แตกถึง สอง ท่านนะครับ เคสแรกก็คือเป็นเครื่องสี silver นะครับ ลูกค้าทำตกแล้วตัวกระจกเลนส์กล้องแตกนะครับ แถมตัวขอบกล้องเป็นรอยด้วยรอยบิ่นด้วยนะครับ ลูกค้าซ่อมเสร็จก็ตัดสินใจว่ามันแบบมันเห็นยังเห็นรอยที่ขอบกล้องอยู่ก็ติด Lens Protector ทับเข้าไปเพื่อไม่ให้เห็นป้องไม่เห็นรอยนะครับ ส่วนลูกค้าท่านที่สองเนี่ยคือเป็น iPhone 13 Pro Max สี Sierra Blue นะครับ ลูกค้าบอกว่าลูกค้ากำลังขันน็อตตัวรถอยู่นะครับ แล้วลูกค้าตั้งโทรศัพท์เปิดไฟฉายไว้ให้เป็นแสงสว่างนะครับ จังหวะที่ลูกค้าขันแล้วตัวโทรศัพท์มันล้มตัวกล้องไปกระแทกกับน็อต กระจกเลนส์กล้องแตกนะครับ แต่ของลูกค้าคือท่านเนี้ย ตัวขอบกล้องมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นรอยนะครับ สิ่งที่ประเด็นหลักที่อยากจะมาพูดนะครับ ก็คือหนึ่งเนี่ยนะครับ หลายๆคนจะบอกว่ากระจกเลนส์กล้องของเดิมของ iPhone เนี่ยมันกระจก sapphire อยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอกเป็นรอยยากไม่แตกง่ายหรอกนู่นนี่นั่นนี่ไงนี่ไงมันมีแตกแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆคือปกติมันมีแตกมาทุกปีนะครับ แล้วก็ พอรุ่นใหม่ๆ กล้องมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ก็มีโอกาสแตกเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ลูกค้าซ่อมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่อยากจะมาพูดไว้นะครับ คือมันมีผล กับการที่เราทำแตกแล้วเปลี่ยนนะครับ คืออย่างแรกเลยนะครับหนึ่งเนี่ย แตกแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้นะครับ ค่าซ่อมข้างนอกอยู่พันกว่าบาทนะครับ เปลี่ยนเคลมศูนย์เปลี่ยนฝาหลังก็น่าจะอยู่ประมาณหมื่นหนึ่งมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะอยู่ประมาณหมื่นหนึ่งเกือบเกือบหมื่นอะไรประมาณนี้นะครับ สิ่งที่ตามมานะครับคือเครื่องซ่อมแล้วนะครับจะไม่กันน้ำนะครับ อย่างเครื่องที่ เครื่องแรกเครื่องสี silver นะครับขอบกล้องเป็นรอยนะครับ ก็มีผลแน่ๆกับจิตใจเราคนใช้เครื่องเป็นรอยเป็นรอยบิ่นเลยนะครับ แล้วก็ ต่อให้เวลาที่เราจะขายเนี่ยนะครับ มันก็มีผลกับราคาเครื่องนะครับ อันนี้คือประเด็นหลักๆประมาณนี้นะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะมาพูด แล้วก็อธิบายไว้เปรียบเทียบให้ฟังกันนะครับ คือการติด Lens Protector มันช่วยได้จริง ๆนะครับ คือยกตัวอย่างง่าย ๆเลยนะครับ อของ iMos นะครับเป็นกระจก sapphire เหมือนกันนะครับ มันติดป้องกันได้เป็นรอยยากเหมือนกันนะครับ แต่มันก็มีโอกาสแตกได้เหมือนกัน แต่ว่าเวลาแตกเนี่ยคือมันแตกแค่ตัวเลนส์ที่เราติดเพิ่มเข้าไป แล้วเราก็แกะเปลี่ยนนะครับ ของ iMos ที่มีติดกันนะครับ ของผมที่ขายก็มี สอง ราคานะครับ ก็คืออย่างของ iPhone เนี่ยก็จะเป็น แปดร้อยเก้าสิบ กับ หนึ่งพันเก้าสิบ นะครับ เวลาที่เราติดเข้าไปแล้ว แล้วถ้าเราทำตกแตกนะครับ เราก็เปลี่ยนแค่ดวงเดียว ของของเดิมในตัวเครื่องนะครับ ก็ไม่เสียหายนะครับ เครื่องก็ยังมีประสิทธิภาพในการกันน้ำอยู่นะครับ ก็ อยากจะมาเปรียบเทียบให้ฟังกันนะครับ ว่าแบบเฮ้ยคือเวลาติดเข้าไปเนี่ยนะครับ มันก็ป้องกันได้จริง ๆนะครับ แล้วก็มัน safe กว่านะครับ แล้วก็เครื่องก็ลดโอกาสที่ราคาตกด้วยมีผลกับจิตใจด้วยนะครับ มันติดแล้วทั้งสวยงามแล้วก็ทั้งได้ป้องกันจริง ๆ นะครับ ในคลิปนี้นะครับก็มาเปรียบเทียบให้ฟังนะครับ ว่าติดกับไม่ติดอันไหนจะมีความเสี่ยงอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ คุณจะตัดสินใจติดไม่ติดมันอยู่ที่ดุลยพินิจของท่านนะครับ ก็แค่ผมได้เป็นคนหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำไว้เฉยๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนและอุดหนุนนะครับ คลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ